เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อ 41 นะคะทุกคน มาแบบนี้อีกแล้วทุกคนหน้าตาใกล้เคียงกันมากเลยใช่ไหมคะ Choice A no change นะคะ Choice B students majoring Choice C นะคะ student เติม s อีกแล้วนะคะ major แล้วก็ student apostrophe s นะคะ choice สุดท้าย d dog เนาะ majors โอเค เราเห็นความแตกต่างในทุกๆ choice แล้วเนาะ อันแรกนะคะเขาทำไมเอ่ย เขาเติม s ใช่ไหมคะ แล้วก็เป็น majoring อันที่สองเติม s แล้วก็เป็น major ธรรมดา อันที่สาม d dog นะคะ เติม apostrophe s แล้วก็เป็น majors เติม s ถูกต้องไหมเอ่ย เราไปดู choice A กันทุกคน choice A นะคะ บอกว่า these days many students นะคะ majoring in philosophy blah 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 อ่ะ students apostrophe ใช่ไหมคะ students แป๊บนึงนะ student อะไรนะ students majoring โอเค ชัดเจนทุกคน แสดงว่าเรื่องนี้เนี่ยเขาตั้งใจจะวัดเราสองอย่างถูกต้องไหมคะ อย่างแรกนี้ก็คือว่า student เนี่ยมันต้อง apostrophe s แสดงความเป็นเจ้าของหรือว่าเป็น student เติม s ก็คืออะไรคะ เป็น plural ถูกต้องไหมเอ่ยทุกคน เป็นพหูพจน์นะคะ แล้วก็มี majoring majoring major majors อย่างนี้ถูกต้องไหมเอ่ย โอเค เราไปดูประโยคกันนะคะ ประโยคนี้บอกว่า these days นะคะ ทุกวันนี้ many จุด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  in philosophy have no intention of becoming philosophers เขาบอกว่าปัจจุบันนี้เนี่ย นักเรียน เขาน่าจะหมายถึงนักเรียนที่ major ในปรัชญาป่ะคะ นักเรียนที่ major ปรัชญา have no intention ไม่ได้มีความตั้งใจที่จะเป็นนักปรัชญาถูกต้องไหมเอ่ย นักเรียนที่ major ในวิชาปรัชญาเนี่ย ไม่มีความตั้งใจที่จะเป็นนักปรัชญาหรอกทุกวันนี้ประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนดูดีๆ ตรงไหนคือ subject คะ ตรงไหนคือ subject ทุกคน ต้องเป็นแถบแถบนี้แหละ ถูกต้องไหมคะทุกคน แถบแถบนี้ต้องเป็น subject แหละ เพราะว่า verb คืออะไรคะ Verb คือ have ถูกต้องไหมเอ่ย และหลังจากนั้นเนี่ยมันก็ตุ๊ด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 จนอันนี้ไม่ใช่ full stop แต่ว่าเป็น semi colon นะคะ ก็แสดงว่ามันจบประโยคแล้วเหมือนกันนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยสั้นนิดเดียวนะคะ เราต้องหา subject ใช่ไหมคะ ให้กับ verb ที่เรามีอยู่ถูกต้องไหมเอ่ย have โอเค ทีนี้เรารู้แล้วว่า verb คือ have แสดงว่า subject มันต้องเป็นอะไรคะ เป็น plural ถูกต้องไหมคะ subject ต้องเป็น plural แสดงว่าเราตัด choice ไหนได้คะ เราตัด choice A ใช่ไหมเอ่ย choice D นะคะ มันไม่ต้องมา apostrophe s นะคะ อันนี้เป็น possessive ถูกต้องไหมเอ่ยทุกคน แสดงความเป็นเจ้าของ ซึ่งในที่นี้มันก็ไม่ได้แสดงความเป็นเจ้าของอะไรนะคะ เราต้องการตัวที่เป็น subject ที่แท้จริงเนาะ student student นั่นเองก็คือนักเรียน นักเรียน ทีนี้เราเหลือ choice B กับ C นะคะ นักเรียน majoring หรือว่า major ค่ะทุกคน students majoring in philosophy หรือว่า student major in philosophy have no attention intention have no intention choice ไหนคะทุกคน ทุกคนดูนะ เรามี verb หลักแล้วใช่ไหมคะ ตรงนี้คือ verb หลักของเราถูกต้องไหมเอ่ย ทุกคนดูนะคะ อันนี้ majoring อันนี้ major major เนี่ยเป็น verb หลักเหมือนกันใช่ไหมคะทุกคน อันนี้ก็เป็น verb หลักเหมือนกันใช่ไหม เพราะว่ามันเป็น present simple ถูกต้องไหมคะ ทุกคนดู แล้วถ้า ing ล่ะคะ มันเป็น verb หลักใช่ไหมคะ มันเป็นได้ไหมทุกคน ทุกคนอาจจะแบบ เฮ้ย ก็เป็นได้นี่พี่ ก็แบบ present continuous past continuous ไง ไม่ใช่นะคะทุกคน แบบนั้นเนี่ยมันต้องเป็น is am are was were บวก verb ing ใช่ไหม ถ้า verb ing เฉยๆเนี่ยมันไม่ใช่นะคะทุกคน มันเป็นแค่ verb รองนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบเนี่ยก็เลยเป็น B boy เลยนะคะ เพราะว่าหนึ่งประโยคนะทุกคน หนึ่งประโยค หนึ่งประโยค subject มีตัวเดียว verb หลักมีตัวเดียวนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะมี verb รองโน่นนี่เพิ่มมาอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าหลักๆเนี่ยต้องมีแค่ตัวเดียวนะคะทุกคน subject มีตัวเดียวนี่ไม่ได้หมายความว่าต้องมีคนเดียวนะคะ แบบ Jenny and Amy อย่างเงี้ย ก็นับเป็น subject หนึ่งตัวนะคะ get ไหมทุกคน อ่ะ ต้องมี subject ต้องมี verb ถูกต้องไหมเอ่ย เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยต้องเป็น students students majoring นะคะ ก็คือหลักๆเนี่ยก็คือ student เนี่ย have no intention ถูกต้องไหมเอ่ย เขาแค่เสริมมาว่าโอเค นักเรียนที่ major ในวิชาปรัชญานะ ถูกต้องไหม แต่ว่าหลักๆก็คือนักเรียนเนี่ยไม่มีความต้องการใช่ไหมคะ ไม่ได้ตั้งใจที่จะไปเป็นนักปรัชญานะคะทุกคน ตรงนี้เนี่ยใช้ majoring เพราะว่าอะไรคะ ใช้ majoring เพราะว่าอะไรเอ่ย เราใช้ majoring นะคะ เราใช้ majoring นะ เติม ing แบบนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่อง active voice นะคะทุกคน ประธานเป็นคนทำเองถูกต้องไหมคะ ประธานเป็นคน major เองนะคะทุกคน ที่จริงแล้วเนี่ย ประโยคนี้ประโยคเดียวเนี่ยมันมาจากประโยคสองประโยคนะคะ เขาเอามารวมกันนะ ที่จริงแล้วอะประโยคแรกเนี่ยคือ many students major in philosophy ประโยคที่สองคือ many students have no intention of becoming philosophers ทีนี้เนี่ยประโยคแรกที่ว่า student major in philosophy กับ student have no intention เนี่ยมีประธานเดียวกันก็คือ student ถูกต้องไหมคะ พอมันมีประธานตัวเดียวกันปุ๊บ เขาก็เลยยุบนะคะ เอามาไว้ด้วยกันนะ จากที่เป็น major ธรรมดาเนี่ยเขาก็เติม ing ให้นะคะ เพราะว่าประธานเป็นคนทำเองเนาะ พอเติม ing ให้ปุ๊บเนี่ย ก็สามารถยุบเข้ามาอยู่ในประโยคเดียวกันกับอีกประโยคนึงได้ถูกต้องไหมคะ ไม่อย่างนั้นมันแยกเป็นสองประโยคมันก็จะไม่สวยเนาะ แบบนี้เนี่ยสั้นกระชับได้ใจความใช่ไหมคะว่านักเรียน โอเค นักเรียนที่ major ใน philosophy นะ ไม่มีความตั้งใจใช่ไหมคะ ที่จะเป็นนักปรัชญาแบบนี้ไปเลยนะ ตรงนี้ทุกคน ถ้าขอเพิ่มนิดนึงนะคะ ถ้ามันเป็น passive voice นะคะ ถ้าถูกกระทำนะคะทุกคน ถ้าสมมติว่านักเรียนเนี่ยถูก major ถูกบังคับให้ major นะคะ ถูก major เนี่ย ตรงนี้มันก็จะกลายเป็น major เติม ed แทนนะคะ ก็คือเปลี่ยนเป็นช่อง3อะทุกคน ตอนแรกเนี่ย verb มันก็เป็นแค่คำว่า major ธรรมดาถูกต้องไหมคะ student major in something ถูกต้องไหม พอเราเนี่ยจะยุบเป็นประโยคเดียว แล้วมันเป็น active voice นะคะ มันประธานเป็นคนทำเองนะ เราก็เลยเปลี่ยนให้ major กลายเป็น majoring แต่ถ้าสมมุติถ้ามันเป็น passive voice ขึ้นมานะคะ ว่าประธานถูกกระทำเนี่ย ก็จะเป็น major เติม ed นะ เป็น verb 3 นะคะทุกคน ชัดเจนนะคะ 41 คำตอบคือ B boy ค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย แล้วพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
กด subscribe แล้วให้กินคำนึง